สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม์น,น,นะคะก็ช่วงนี้เห็นหน้าบ่อยนิดนึงนะคะพเออพราะว่าพอดีช่วงนี้พอมีเวลาไปของตัวเองบ้างก,ก็เลยอยากจะมาโซเชียลแคมป์เพื่อนๆดูนะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะจะมาสาธิตวิธีทาครีมแบบจิ๊บนะคะเพราะว่าหลายคนถามจิ๊บมาว่าจิ๊บใช้ครีมมาแล้วตังตัวไหนบ้างถึกได้ขาวใสแบบนี้นะคะก็นี่ให้มาดูกันใกล้ใกล้กแบบว่าผิวเป็นยังไงเนาะ คือครมของจิ๊บเนี่ยผิวจะค่อนข้างใสแล้วก็ขาวด้วยดูเห็นไหมคะว่ามีเลือดฝาดนะอันนี้ไม่ใช่คิมกั่งหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะว่าหลักๆแล้วจะใช้ตัวอะไรบ้างก็ขั้นตอนแรกเลยนี่ค่ะโทนเนอร์โทนเนอรเน์อเนี่ยก็หยิบสำลีหนึงแผ่นนะคะแล้วก็ใส่ซักประมาณนับไปห้าหยดก็ได้คะ่ะ คอนเนอร์จะเป็นสีนี้นะคะออกเงิงๆนิดนึงไม่มีแอลกอฮอล์ปรับสุดใหม่ะค่ะนี่ก็เช็ดย้อนขนค่ะคอนเนอร์อันนี้มีประสิทธิภาพในการทำให้ขนเด็กแล้วก็ค่าชัวหัวสีบด้วยน,นะคะเนี่ยค่ะก็เช็ดไปให้หมดเลยก็เช็ดไปนะดูได้ค่ะว่า จิ๊บไม่ได้ทารองพื้นหรืออะไรไว้นะคะเพราะว่าโทนเนอร์ไม่มีอะไรติดกับมาผิวธรรมชาติค่ะเป็นซลร์คอร์เลยดูสิแล้วก็ตัวที่สองแต่ตัวที่สองเนี้ยหลักๆที่ใช้ในเนี้ยก็คือจะไม่มีขายในี่แบรนด์แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่เพราะจิ๊บเป็นคนผิวแห้งมากๆคือจะต้องเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหน้าก็คือจะต้องใช้ตัวเนี้ยค่ะมันจะเป็นแบบว่าเออเป็นน้ำน้ำอะคะ่ะแต่ว่ามัน ชุมชื้นเหมือนเอสเซนต์แบบอะไรประมาณนั้นนะคะก็คือฉีดลงไปแคอฉีดลงไปในหน้าของก็ตกอันนี้ก็คิดว่าจะทำไขยในแบรนด์นะคะในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่ทำเพราะว่าตอนนี้มันมีเป็นสิบตัวแล้วค่ะแล้วก็เยอะเกินไปมันก็จะทำให้ ลูกค้าเลือกใช้ไม่ถูกนะคะแต่คืออันนี้ต้นเหี้ยที่ฉีดลงไปเนื่แก้มันเลิศมากในอนาคตเนี่ยจะใช้จะทำขายแน่นอนเราติดตามชมนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นครีมใต้ตาเพราะว่าวช่วงนี้นอนตีสามตีสี่กวันเลยก็ปิดมาประมาณนี้พอนะคะครีมใต้ตาเนี่ยให้ใช้นิ้วนางนะคะเพราะว่านิ้วนางเนีย่ยเป็นนิ้วที่น้ำหนักมือน้อยที่สุดนะคะไปทาลงบน ยังใส่คอนเทคเลนอยู่นะคะขอโทษทีถอดไม่ได้เพราะว่าสายตาสั้นมากนี่คะ่ะก็ใช้ครีมน,นะคะลูกตัวเน,นี้ยเป็นเบามือที่สุดเลยนะคะค่ะลูกแค่นี้พอเพราะว่าเกินเวลาแล้วตัวหลักๆเลยนะคะที่ใช้ก็คือนี่ค่ะคาเซนต้านะคะตัว ทำให้หน้าจิบเหมือนมีน้ำเหลาเลี้ยงในผิวแบบนี้นะคะเด้งเด้งดึ๋งดึง,ดง,ดงแล้วก็ดูใสวาวๆนะคะอย่างที่คนชอบถามจิ๊บว่าทําไมหน้าเหมือนมีน้ําอยู่ในผิวนะคะเป็นเพราะว่าตัวนี้เลยค่ะก็บีบออกมาอย่างนี้ทหนไหมว่ามออกมาแล้วค่ะแล้วก็ใต้น,นะคะนี่เลยนักคิมสีขาว ทาเซนเตของเราเนี่ยเป็นาสารสกัดจากรกพืชน,นะคะเหมือนลกพืชน,นะคะไม่ได้ใช้แบบสเป็นเซอร์ที่เป็นสัดร,รอรเนเต็มเพราะว่าอันนั้นมันจะทําให้คนแพ้ได้ง่ายนะคะ mm hmm. ก็ลงหน้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ประตูอีกท็้ปที่สุดนะคะ mm hmm. นี่ค่ะในครีมเพราะตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะก็คือในครีม ในคิมเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะว่าใช้จริงเพราะว่าจะหมดแล้วก็คือนในคิปก็แแลมค่ะไม่ขอด้วยเป็นไมรูคอสิโดนเล็บตัวเองขวน ็คือนี่แหละค่ะหลักๆที่ใช้ในห่งวันนะคะก็คือแบบนี้รับรองว่า1นึ่อาทิตย์น้าใสแน่นอน,นะคะ่ะอย่าลืมนะคะในครีมทาสันตานะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้สําสำคัญที่สุดเลยคือโทนเนอร์นะคะเพราะว่าโทนเนอร์เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการปิดรูขุมขนของเราเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะก็ต้องใช้เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดเนี่ยในอนาคตรเราจะเป็นสิวอุดตันได้นะคะแล้วก็ ใต,ต้ตาใต้ตานี่ก็สําหรับความพอใจของแต่ละคนนะคะว่าพอใจจะใช้ปลตากตบจิ๊เนี่ยเป็นคนที่ถูกใต้ตาค่อนข้างจะเยอะมากถ้าเมื่อก่อนใครรู้จักจิ๊นะจะรุมาถุงใต้ตาลงมาถึงนี่เลยแต่ก็ช่วงนี้จิ๊ททำงานเยอะนอนดึกมากค่ะก็มีอันนี้แหละคะ่ะที่ช่วยให้ตาไม่คับนะคะแล้วก็นี่แหละคะ่ะทั้งหมดที่ใช้อยู่ <c oughs> ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็รับรองว่าผิวจะใสแบบนี้แน่นอน วันนี้ยังไงทุกคนฝันนี้นะคะไปแล้วไปบ้าย